วิธีสังเกตโลหะเงินทองนาค ว่าแท้หรือปลอมขั้นพื้นฐาน ผมมั่นใจว่าคลิปชุดนี้ มีเคล็ดลับที่หลายๆคนยังไม่รู้อยู่แน่นอน ก่อนอื่น ผมขอยกเครดิตให้กับคนที่สอนผม คุณปนัดดาแก้วอิน และอนุญาตให้ผมถ่ายทอดวิชาเป็นวิทยาทานแก่คนทั่วไป จากประสบการณ์การทำงานในโรงรับจำนำมาร่วม สามสิบ ปี เธอเล่าว่า สมัยก่อนหลงจู้มักสอนเสมอว่าให้พยายามสังเกต ด้วยตาเปล่าก่อน แยกแยะให้ได้ดูให้ออก เปรียบเทียบบ่อยๆของแท้ของปลอมมันจะมีจุดสังเกตให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างแน่นอน ถ้าเราดูแล้วสามารถแยกได้อย่างถูกต้องแสดงว่าความเข้าใจเบื้องต้นถือว่าผ่าน ส่วนจะเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้นก็ต้องพิสูจน์ด้วยการทดสอบ และที่อยากแนะนำคือชุดทดสอบเงินทอง จี เอส ที ชุดนี้ทำขึ้นมาเพื่อใช้ทดสอบเงินทองโดยเฉพาะ ใช้งานง่ายสะดวกอุปกรณ์ครบในชุดเดียว พร้อมทั้ง มีคู่มือการใช้งาน อย่างละเอียด มาให้ด้วย ขั้นตอนต่อต่อไปผมจะอธิบายวิธีใช้ไปทีละอย่าง ทีละอย่าง เอาแบบ ให้เข้าใจง่ายๆว่าเขาทดสอบกันอย่างไรเขาตรวจกันอย่างไร ถึงจะรู้ได้ว่าอันนี้คือทองแท้อันนี้คือทองเก๊ ในกรณีที่ว่าเราไม่สามารถแยกแยะได้ด้วยตาเปล่า ชุดทดสอบเงินทอง จี เอส ที หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ มีหินรองทอง กรดเช็คทอง กดเช็คเปอร์เซ็นต์ทอง หินลอยน้ำ ที่เช็ดทำความสะอาด คู่มือการใช้ ก็จะมีระบุทั้งหมดว่า อะไรคืออะไร ใช้ทำอะไร มีขั้นตอนอย่างละเอียดอยู่ ในนี้ทั้งหมดนะครับ หินรองหินรองทองเนี่ยหรือหินทดสอบทองเนี่ยสามารถถอดออกมาใช้มาทำความสะอาดได้ มันจะล็อกไว้ที่ตัวนี้ คลายน็อตออกมาเพื่อ ทำความสะอาด ใช้งานง่ายมากครับ เดี๋ยวจะทำการทดสอบให้ดูทีละอย่าง แบบละเอียดนะครับ วิธีทดสอบเงินแท้ เมื่อเราฝึก สังเกตด้วยตาเปล่าแล้ว เพื่อความมั่นใจ เราก็ต้องใช้การทดสอบ วิธีก็คือใช้ส่วนหนึ่งส่วนใดของ โลหะนั้น ฝนลงไปบนหินรองทอง ถ้าเป็นเงินแท้จะรู้สึกหนืดหนืด หนืดหนืดมือหน่อย ฝนแล้วจะเห็นสีเงินติดอยู่ ของปลอมก็จะลื่นๆ มีสีติดอยู่แต่ยังดูไม่ออก ก็ ใช้น้ำกรด มาเช็ค หยดลงไปเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นเงิน จะยังมีคราบไข อยู่บ้าง ถ้าไม่ใช่เงินก็จะหายไปเลย ไม่ใช่เงินจะหายไปเลยถ้าเป็นเงินจะมีคราบไขอยู่บ้างจางๆ เราก็ ลงด้วย น้ำเกลืออีกทีหนึ่ง น้ำเกลือคือเช็คเปอร์เซ็นต์ พอหยดน้ำเกลือลงไปปุ๊บ จะเห็นคราบไขเลยครับเป็นไขขาวๆนวล นั่นแสดงว่ามี เนื้อเงิน เปอร์เซ็นต์สูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับความ ชัดเจนของไขนั้น แต่ ของเก๊ก็คือ หายไปเลยตั้งแต่ตอนหยดน้ำกรดแล้วครับ พยายามอย่าใช้อย่าให้โดนมือสัมผัสนะครับหรือว่าอาจจะใส่ถุงไม้ถุงมือป้องกันไว้ด้วยผ้าปิดจมูก แล้วก็ เช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ ทำความสะอาด เท่านี้ ง่ายๆครับวิธีการเช็คเงินแท้ ทีนี้มาดูกันวิธีการเช็ค ทองแท้ ทองเนี่ยบางทีเราดูไม่ออก แต่เราก็สังเกตด้วยสังเกตน้ำหนักสังเกต โดยสายตาหรืออาจจะใช้กล้องสัก สิบ เอ็กซ์ ส่อง มันจะมีความพรุนมี ความแตกต่างระหว่าง ของแท้กับของเก๊ แต่ถ้าเกิดว่า ของเก๊ ชุบด้วยทองแท้ๆเลยนี่ก็ดูยากนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ วิธีการตรวจสอบขั้นสูงขึ้นไปอีก ทีนี้มาดูกันว่า เราจะ ทดสอบเอง ด้วยตัวเรา ทำยังไง ก็ฝนลงไปนะครับ ฝนลงไป ฝนได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวสึกมากมายอะไรหรอกเพราะว่ามันจะไม่ได้กินเนื้อทองสักเท่าไหร่ ฝนแล้วมันจะมีสีทองติดอยู่ที่หิน ฝนลงไปนะครับ จากนั้น หยดน้ำกรดลงไป ของแท้ จะยังเห็น คราบทองติดอยู่ ของเก๊ ทองจะหายไปเลย แล้วเรามาดูว่าเอ๊ะทองเนี่ย เปอร์เซ็นต์สูงหรือต่ำเราก็ ใส่ น้ำเกลือลงไปครับมันก็จะดูได้ระดับหนึ่งนะ ทองยังอยู่ เนื้อทองยังอยู่เห็นไหมครับ เนื้อทองยังอยู่ก็แสดงว่าอันนี้คือทองแท้ เช็ดออกเหมือนเดิมครับ เช็ดออก หายไปหมดเลย นี่คือการ ทดสอบทองแท้ แต่ มีบางคนบางท่านบางกรณีที่ งงว่าอ้าว ทำไม บางอันน่ะ พอเช็ดออกแล้วอ่ะทองมันไม่หาย มันเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันนะครับ คือลักษณะเนี้ยเขาเรียกว่า หินกินทอง กับหินไม่กินทอง คือหินบางก้อนเนี่ยมันไม่กินทอง เวลา เราเช็ดในขั้นตอนสุดท้ายทองก็หายไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหินรุ่นเก่าๆอ่ะ ที่มันกินทองอ่ะ เวลาเรา เช็ด ขั้นตอนสุดท้ายแล้วทองมันจะยังค้างอยู่ที่หินเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า แล้วเราก็หยด น้ำกรด อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่ผมใช้จนชินแล้ว เห็นไหมครับ ทองมันจะยังอยู่ จากนั้น ลงน้ำเกลือ เห็นไหมครับ ทองก็จะยังอยู่ เห็นทองไหมอ่า นี่คือ ทองแท้ พอเช็ดออก เอาละสิ เห็นไหมครับทองมันยังติดอยู่อ่ะ นี่แหละครับที่ว่า หินกินทองแต่อันนี้ไม่กินทองทองมันจึงไม่ติดอยู่ อ่าดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูอันนี้ด้วย นี่นะครับ เห็นไหมครับ มีเนื้อทองอยู่นะ หยดน้ำเกลือลงไป เนื้อทองก็ยังอยู่นะครับ เช็ดออก หายไปเลย แต่อันนี้ยังอยู่ ใช่ไหมครับ นี่คือหินไม่กินทอง แต่นี่คือหินกินทอง มันต่างกันตรงนี้ครับ แล้วอันเนี้ยทำยังไง ในเมื่อหินมันกินทอง เอ่อ เราเช็คครั้งนี้ พอเราจะเช็คครั้งต่อไป อ้าว มันก็ไปซ้ำรอยเดิม เพราะเราลบไม่ออก อ่า ทำยังไง ใช้ตัวนี้ลบครับ ใช้หินลอยน้ำลบ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการ <coughs> ใช้หินลอยน้ำลบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัญหาที่เชื่อว่าหลายคนไม่รู้ รวมถึงตัวผมเองก็เคยงงมาก่อน งงมากเลยว่า เอ๊ะ ทำไมกัน เอ่อ หินก้อนนี้เมื่อเช็ดเสร็จแล้ว ทองมันยังอยู่ แต่อันนี้เช็ดเสร็จแล้ว ทองไม่อยู่ มันหายไป มันเกิดอะไรขึ้น นั่นเป็นเพราะหินรุ่นนี้มันกินทอง รุ่นนี้ไม่กินทอง ก็แล้วแต่ก้อนไหน ทีนี้ ถ้าหากเจอปัญหาที่หินมันกินทองอย่างเงี้ย พอเราใช้ไป เราเราขัดไปเรื่อยใช่ไหมครับ เราถู เราฝนไปเรื่อย ฝนไปเรื่อย เราฝนองค์นั้นองค์นี้ ฝนไปเรื่อย แล้วเราเช็ดมันไม่ออก เนี่ย เราเช็ดเราล้างมันไม่ออก มันก็จะทำให้เราสับสนว่า เอ๊ะ รอยไหนกันแน่ วิธีก็คือเราต้องล้างมันออกก่อน ทำความสะอาด ทองเก่าออกก่อน ด้วยการใช้อันนี้ครับ หินลอยน้ำ ใช้หินลอยน้ำมาช่วย วิธีก็คือ เอาหินลอยน้ำนะครับ จุ่มน้ำให้ได้ พอเปียก หินรองทองด้วย จะใช้ลูกจะใช้จุ่มก็ได้นะครับอันนั้นไม่ใช่ปัญหา เสร็จแล้ว ให้ใช้น้ำยาซันไลต์ธรรมดาเนี่ยแหละครับ แต้มลงไป แต้มลงไป แล้วนำหินลอยน้ำมาฝน มาขัดออก แค่นี้เองครับ ขัดออก หินลอยน้ำจะช่วย ขัดคราบทองที่ค้างอยู่ออกไป ฝนไม่จำเป็นต้องแรงมากหรอกครับแค่ ขัดถูธรรมดา ออกแล้ว อยากให้สะอาดแค่ไหนเราก็ เราก็ขัดอ่ะใช้เวลานิดนึง ก็เท่านี้เองครับ นี่เขาเรียกว่า ล้างคราบทองเก่าออก ด้วย หินลอยน้ำกับน้ำยาซันไลต์ ถ้าหากเป็น ถ้าหากเป็นชุดนี้ มันสามารถถอดน็อตออกมาแล้วเอาหินเนี้ยมาล้างได้ เราก็แค่ถอดน็อต เอาตัวล็อกออก แล้วเอาหินเนี่ยมาล้างได้ตามปกติเหมือนกันหินนี่โดนน้ำได้ไม่มีปัญหาเลยครับอ่า ขัดล้างทำความสะอาดเพื่อ ให้มัน สะอาดแล้วนำมาใช้ใหม่ได้โดยที่ไม่งงว่าเอ๊ะรอยไหนเป็นรอยไหนรอยเก่ารอยใหม่ ไม่ต้องขยับหาที่ใหม่อยู่ตลอด เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ให้ เพื่อนๆลองไปทำดู ผมว่า มันเป็นประโยชน์กับ คนที่ไม่รู้อีกเยอะ รู้ไว้ใช่ว่า ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับแล้วก็ชุดนี้ มีขายใน Shopee Lazada หรือสั่งที่ผมก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ